สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ การเป็นมหาเศรษฐีหุ้นด้วยฝีมือตัวเองนั้นน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง สวัสดีเช่นกันครับ Defensive and Aggressive Investor ทุกๆท่าน นักลงทุน VI เชิงรับเด่น เชิงรุกเน้นๆทุกๆท่านนะครับ ที่มีไอเดียในการออกแบบพอร์ตการลงทุนของตนเอง ทั้งระยะสั้นระยะ กลางระยะยาว เป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวย และก็พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับ ที่สร้างผลตอบแทน 30-50% ต่อปีนะครับ วันนี้ก็มี FC ท่านได้ขอเข้ามานะครับ ก็คือหุ้น OSP นะครับโอสถสภา หุ้นตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่มีความน่าสนใจในช่วงนี้ก็คือราคาได้หล่นตุ๊บลงมานะครับ หลายวันนะครับ ติดต่อกันอย่างนี้นะครับ ก็ มีความน่าสนใจนะครับ เพราะเรา จะดู การวิเคราะห์ปัจจัยเชิงปริมาณนะครับ มันเป็นบทสรุปของ การทำงานของผู้บริหารได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ เรามาวิเคราะห์ปัจจัยเชิงปริมาณกันนะครับ ซึ่งหุ้นโอสถสภานะครับ ในรอบ 52 สัปดาห์เนี่ย นะครับ ก็ราคานะครับขึ้นไปสูงสุดเนี่ย25 บาทต่อหุ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ราคาลงมาต่ำสุดคือ 18.30 บาทนะครับ นับจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ นับจากเมื่อวานแล้วก็คราวนี้นะครับ วันนี้ก็ลงไปต่ำอีกนะครับ ลงไปต่ำอีก ซึ่งราคาณตอนนี้อยู่ที่ 17 บาทกว่าๆนะครับ แล้ว 17 บาทกว่าๆเนี่ยถ้าเรามองจากมุมมองของปัจจัยเชิงปริมาณนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ก่อนว่าเขาทำอะไรนะครับ ธุรกิจ ลักษณะของ ธุรกิจของโอสถสภานะครับ เอาแบบ ย่อๆก็ ดำเนินธุรกิจหลักนะครับ 3 กลุ่มนะครับ ก็จะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่ม อันนี้พวกเราน่าจะมีความคุ้นชินนะครับ ในการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของโอสถสภานะครับ มีหลายตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ และก็ลูกอมนะครับ อันนี้ก็เป็นธุรกิจ ที่เป็นหลักนะครับ ส่วนธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่เป็นธุรกิจหลักก็จะเป็นพวกรับจ้างผลิตสินค้านะครับ บรรจุภัณฑ์ OEM เนี่ยครับ อันนี้ก็นะครับ เราพิจารณาจากตรงนี้ก็คือนะครับรับจ้างผลิตก็ให้กับแบรนด์อื่นๆอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้ ตัวของโอสถสภาตัวเนี้ยนะครับ เพื่อนๆเคยดูผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับอาจจะเคยดื่มเคยกินนะครับพวกผมพวกท่านอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคยดื่มเคยกินกันอยู่แล้วนะครับพวก M100 M150 อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับแล้วคราวนี้ก็ถ้าเราดูจาก ราคา IPO เข้ามาปี 2561 เนี่ยนะครับ25 บาทนะครับปัจจุบัน ลงมาอยู่ที่17 บาทนะครับอย่างนี้นะครับแล้วมันมีอะไรที่เราจะพิจารณานะครับก็เราจะไปดูปัจจัยเชิงปริมาณนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมีเยอะแยะมากนะครับเราไม่ดูกันละนะครับเพราะว่า เราจะวิเคราะห์ปัจจัยเชิงปริมาณเป็นหลักนะครับ ปัจจัยเชิงคุณภาพท่านใดรู้จักผู้บริหารอะไรยังไงก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับแต่ว่า บางบริษัทผู้บริหารก็อาจจะไม่ได้รู้ดีนะครับไปมากเท่าไหร่นะครับอันก็ เราก็ต้องพิจารณาว่ามุมมองระยะสั้นของผู้บริหารเป็นยังไงมุมมองระยะยาวเป็นยังไงนะครับเพราะเราเน้นมุมมองระยะยาวนะครับจะยอดเยี่ยมมากนะครับคราวนี้เราดูปัจจัยเชิงปริมาณดูสภาพคล่องก่อนนะครับ CR นะครับ Current Ratio นะครับควรจะ2เท่าขึ้นไปนะครับ ถ้า2เท่าขึ้นไปเนี่ยจะยอดเยี่ยมมากนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับถ้าต่ำกว่า1ต่ำกว่า 0.8 ต่ำกว่า 1.1 เนี่ยอันนี้ผ่านเกณฑ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวช่วยนะครับก็คือเรื่องของ เจ้าหนี้การค้านะครับจะทำให้ ส่วนของสภาพคล่องเนี่ยดีขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับก่อนอื่นเราก็ดูวงจรเงินสดก่อนนะครับ วงจรเงินสดก็โอเคเลยนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ วงจรเงินสดนะครับระยะเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับไม่เกิน60วันนะครับไม่เกิน60วันก็โอเคอยู่นะครับ คราวนี้ในส่วนของ งบกระแสเงินสดนะครับ3กิจกรรมดำเนินงานถ้าเป็นบวกนี่โอเคเลยนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออย่างปี64เนี่ยนะครับ บวกอยู่ 4,000 กว่าล้านนะครับปีต่อมาหายไปเกินครึ่งเลยทีเดียวนะครับปีต่อมาก็ลดลงอีกอย่างนี้นะครับอันนั้นก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากๆนะครับเรื่องของ กิจกรรมการดำเนินงานทำธุรกิจแล้วทำให้รายได้นะครับลดลงนะครับความสามารถ drop ลงเยอะ เยอะมากๆนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับส่วนกิจกรรมการลงทุนนะครับถ้าเป็นลบนะดีนะครับแต่ถ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนะครับก็คือขายทรัพย์สินกินนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราดูปี 66 แล้วเกิดปัญหาค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็ร้ายแรงมากนะครับถ้าดูจาก งบ การลงทุนเนี่ยนะครับถ้าเป็นบวกเนี่ยแสดงว่าขายทรัพย์สินกินขนาดขายทรัพย์สินกินนะครับ กิจกรรมการดำเนินงาน ก็เป็นบวกอยู่นะครับแต่ว่า ขายทรัพย์สินเนี่ยนะครับขายอะไรเนี่ยเพื่อนๆต้องไปเจาะในรายงานประจำปีนะครับแล้วก็ข่าวสารของทางบริษัทว่าเขาขายอะไรนะครับเขาขายทรัพย์สินอะไรของบริษัทออกไปขาย2ปีซ้อนเนี่ยเกือบ 6,000 ล้านนะครับ 5,000 กว่าล้านนะครับ 5,000 ประมาณ 5,700 กว่าล้านนะครับ คือกิจกรรมการลงทุนเนี่ยถ้าเป็นลบเนี่ยจะดีนะครับก็คือเรื่องของการซ่อมบำรุงซื้ออุปกรณ์ขยายธุรกิจหรืออะไรลงทุนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลบติดต่อกันจำนวนมากๆหลายๆปีติดต่อกันอันนั้นต้องระวังนะครับระวังการไซฟอนเงินออกจากบริษัทนะครับ ส่วนกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบดีเพราะว่าเรื่องของ หนี้สินที่นำเงินไปชำระนะครับทั้งต้นทั้งดอกอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายปันผลซื้อหุ้นคืนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้จะยอดเยี่ยมนะครับถ้าเป็นลบนะครับแต่ถ้าเป็นบวกนี่จะแย่หน่อยนะครับก็คืออาจจะเรื่องของการ กู้หนี้ยืมสินที่มีภาระดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าอยู่ในลักษณะของการควบคุมได้ไม่มีปัญหาส่วนของบริษัท OSP เนี่ยเรื่องของหนี้สินน้อยนะครับหนี้สินน้อย 0.6 เองนิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ถึง1นะครับเราจะมาดูเจ้าหนี้การค้าช่วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เจ้าหนี้การค้ามีเยอะจะทำให้อัตราส่วน CR เนี่ยเพิ่มขึ้นไหมนะครับ อันนี้เราดูเจ้าหนี้การค้านะครับเจ้าหนี้การค้าตัวนี้ 4,642 ล้านนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนจะอยู่ที่ 9,881 ล้านนะครับอันนี้ หนี้สินนะครับหนี้สินหมุนเวียนจะอยู่ที่ 8,100 นะครับ อันนี้เราตัด เจ้าหนี้การค้าออกไป 4,600 กว่าล้านนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3,500 กว่าล้านนะครับประมาณ 3,500 กว่าล้านอันนี้ก็ ประมาณ 3,500 ล้านก็ทำให้ เพื่อนๆทราบนะครับว่า อัตราส่วน CR ตรงนี้นะครับมันก็เพิ่มขึ้นเกิน 2 เท่าละนะครับถ้า 7,000 ล้านก็ประมาณ 2 เท่าอันนี้ 2 เท่ากว่าๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วบริษัทนะครับทำ ธุรกิจแล้วกำไรสะสมเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับถ้าลดลงก็อันนี้ก็นะครับค่อนข้างจะมีปัญหาอย่างที่เราเห็นเมื่อตะกี้นะครับขายทรัพย์สินไป2ปีติด ทำให้ในส่วนตรงนี้แทนที่จะเพิ่มขึ้นนะครับกำไรสะสมก็มันก็หายไปนะครับ อย่างเราเห็นเลยนะครับปี ที่มันมีขายทรัพย์สินลงไปก็ทำให้กำไรสะสมตรงนี้มันลดลงลดลงนะครับอันนี้ก็ ถ้าการประกอบธุรกิจแล้วกำไรสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ ในแต่ละปีอย่างเงี้ยนะครับถือว่าทำธุรกิจแล้วเราดูประวัติการทำงานก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้ากำไรสะสม ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพิ่มขึ้นก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับพอเราดูตรงจุดไหนนี้แล้วนะครับประเมินจากสภาพคล่องแล้วก็ในส่วนของ DE นะครับก็ถือว่าบริษัทโอสถสภาเนี่ยผู้บริหารมีความรอบคอบนะครับอัตราส่วนตรงนี้ทำให้ทราบว่าสุขภาพของบริษัทเนี่ยอยู่ในระดับยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของข้อมูลบริษัทเราลงไปดูว่าทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับทุนจดทะเบียนนะครับ 3,003 ล้านนะครับ ก็ชำระเต็มแล้วนะครับอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับอันนี้ดูงบการเงิน5ปีบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ งบการเงิน5ปีเนี่ยนะครับ เมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมครับเขาขายทรัพย์สินนะครับบริษัทขายทรัพย์สินกินในช่วง2ปีนะครับที่เราเห็นอยู่คือปี 66ใช่ไหมครับปี66กับปีอันนี้ก็ปี66เหมือนกันอ๋อปีเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็น9เดือนนะครับอันนั้นก็ปี66นะครับมีการขายทรัพย์สินกินนะครับอันนั้นก็ในส่วนของงบนะครับ การเงินปีที่ผ่านมานะครับ ขายทรัพย์สินสรุปแล้วก็ ขายทรัพย์สินไปนะครับ 2,000 กว่าล้าน 2,900 ล้านนะครับ กิจกรรมการดำเนินงานก็เป็นบวกแต่ว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า มันไม่ใช่กำไรแบบธุรกิจปกติจริงๆนะครับมันเกิดจากการที่ขายทรัพย์สินไป 2,900 ล้านด้วยนะครับ 2,900 ล้านเนี่ยไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรต่อ ในส่วนของรายได้นะครับเราจะดู6บรรทัดนี้นะครับ6บรรทัดนี้นะครับ เราดูว่ารายได้เขาเพิ่มขึ้นไหมนะครับ เราดูจากตรงนี้แล้วนะครับรายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ขายทรัพย์สินอีก 2,900 ล้านนะครับ สรุปแล้วก็คือ รายได้จากการดำเนินงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 24,000 23,000 กว่านะครับ drop ลงจาก 27,000 นะครับปีนี้ก็ drop ลงอีกนะครับปีนี้ก็ drop ลงอีกสรุปแล้วก็คือรายได้ไม่โตนะครับไม่ใช่ growth stock นะครับเห็นข่าวสารออกมาบอกว่าเป็น growth stock ถ้ามองจากมุมตรงนี้นะครับไม่ใช่ growth stock นะครับถ้า growth stock เนี่ยมันจะต้องมีอัตราการเติบโตที่เพิ่มขึ้นจากปี 61 นะครับที่ IPO เข้ามาอันนี้ปี 64 นะครับบาทกว่านิดๆนะครับ EPS นะครับกำไรต่อหุ้น นะครับคราวนี้นะครับพอปีต่อมาลดลงอีกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือยังไม่เกิน1เลยนะครับอันนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นหุ้นเติบโตนะครับหุ้นเติบโตต้องชัดเจนนะครับ 10% 15% 20 25 30% ต่อปีอย่างเงี้ยนะครับ เส้น curve ต้องสวยงามนะครับขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่ลงอย่างนี้นะครับลงอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ มุมมองจากตรงนี้นะครับ คราวนี้ต้นทุนค่าใช้จ่ายเพื่อนๆลองดูนะครับต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เรื่องของกำไรสุทธิต่อหุ้นไม่โตนะครับ รายได้ ลดลงนะครับ กำไรสุทธิลดลงกำไรต่อหุ้นลดลงนะครับ ก็ งบดุลนี่แข็งแกร่งรายได้ไม่เสถียรนะครับ อัตราการเติบโตไม่เห็นนะครับอันนี้ก็คือพูดง่ายๆคือ3ข้อเนี่ย3ข้อได้ไป1ข้อนะครับ อันนี้ในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับเป็นยังไงบ้างเราจะเห็นตัวเลขอย่างนี้นะครับก็คือความรู้ drop ลงนะครับ drop ลง ถ้า8ถึง12เนี่ยก็จะเป็นดีมาตรฐานนะครับแต่ถ้า15ถึง20เนี่ยครับก็จะเป็นผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถระดับดีมากนะครับสำหรับ ROE นะครับคือสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นถ้า16นี่จะยอดเยี่ยมมากเลยนะครับอันนี้ก็ผู้บริหารความสามารถ drop ลงนะครับก็ไม่ถ้าเรามองจากตรงนี้ก็คือ ดีกว่าติดลบนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับตรงจุดนี้มันต้องกลับกันนะครับถ้าตัวเลข9เนี่ยมาอยู่ ปีนี้นะครับแล้วปี16มาอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นพัฒนาการของผู้บริหารนะครับคราวนี้เราไปดูเรื่องของปันผลจ่ายบ้างนะครับปันผลนะครับถ้าเฉลี่ย 5% ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วนะครับ เฉลี่ย 5% ขึ้นไปนะครับโอเคอยู่นะครับ เรื่องของปันผลที่ มันมากขึ้นเนี่ยก็เกิดจากการที่ราคาหุ้นมัน ร่วงลงมานั่นเองนะครับปันผลตรงนี้เปอร์เซ็นต์มันเลยเพิ่มขึ้นตัวเลขพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะครับ เรื่องของ price to book value นะครับเรื่องของปันผลเนี่ยเปอร์เซ็นต์พวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้เราประเมินผู้บริหารความสามารถ drop ลงความมีน้ำใจโอเคอยู่นะครับจ่ายปันผลในระดับประมาณ 3% นะครับ 3-4% นะครับถ้าเฉลี่ยแล้วก็ 5% นะครับเพราะว่าราคามันร่วงลงนะครับพัฒนาการของราคาไม่น่าสนใจนะครับก็คือ34 บาทแล้วลงมา 28 แล้วก็ลงมา 20 แล้วก็ลงมา10 18 17 บาทณวันนี้อย่างเงี้ยนะครับ กราฟราคานะครับ ถ้าเรา ดูจากตรงนี้ยังไม่ค่อยมีความน่าสนใจนะครับ มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีต้องเพิ่มขึ้น แต่อันนี้มูลค่าหุ้นทางบัญชีชัดเจนเลยนะครับ ว่าไม่มีพัฒนาการ อัตราการเติบโตหรือ growth นะครับ ถ้า คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตก็ จะให้ดูตัวนี้แหละนะครับ ก็คือมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหม ถ้าจาก 4.89 แล้วมาเป็น 5.32 มาเป็น 5.99 แล้วมาเป็น 6.3 เนี่ย มันจะแสดงถึง growth นะครับ อัตราการเติบโตได้ชัดเจน แต่ตัวเลขตรงนี้มันกลับหัวกลับหางนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับ คราวนี้เราหลังจากที่เรื่องงบการเงินนะครับ มันอยู่ในช่วงขาลงนะครับ อยู่ในช่วงขาลง เราก็จะมาประเมินราคานะครับ ถ้าในเมื่อมันไม่ใช่ growth stock นะครับ การประเมินราคาเนี่ยเราก็ต้องเอาเป็นเกณฑ์ของคุณเบนจามินเกรแฮมว่าถ้าเฉลี่ย 7 ปีไม่เกิน 25 เท่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเฉลี่ย 3 ปีไม่เกิน 15 เท่านะปีล่าสุดไม่ควรเกิน 20 เท่า หุ้นตัวนี้ฟันธงนะครับ PE ของคุณเบนจามินเกรแฮมบิดาของการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ก็คือเราจ่ายราคา หุ้นนะครับ หรือเราจ่ายเงินซื้อหุ้นไปเนี่ยนะครับ ต้องได้รับมูลค่าเนี่ยสูงกว่านะครับ ที่เราจ่ายราคาซื้อหุ้นไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับมูลค่าที่แท้จริง หรือกำไรหรืออัตราผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับ หรือสินทรัพย์ ของบริษัทนะครับ ต้องมากกว่าเงินที่เราจ่ายซื้อทั้งบริษัทนั่นเองนะครับตรงจุดนี้ก็คืออันนี้ก็คือหุ้นแพงนะครับ ยังไม่ถึงเวลาต้องรอให้เรื่องของนะครับ PE เฉลี่ยเนี่ย3ปีเนี่ยอยู่สัก 15 เท่านะครับ ต้องอาจจะรอ ดูช่วงวิกฤตนะครับ ช่วงนี้ลงมาอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ 17 บาท 18 บาทใช่ไหมครับ ถ้าวิกฤตนะครับ ถ้านับ PE 3 ปีก็ต้องดูปีนี้แล้วก็อีก 2 ปีข้างหน้าเป็น 3 ปีนี่นะครับ อาจจะไกลไป แต่ถ้าเราดูจากราคานะครับ 17 บาท 18 บาท ถ้ามันลงไปต่ำกว่า 10 บาทลงไปเนี่ยเราค่อยมาพิจารณานะครับ คราวนี้เรื่องของปันผลนะครับ อันนี้เอาเป็นเกณฑ์ไม่ได้ เพราะว่าราคามันลงมาทำให้อัตราส่วนของเงินปันผลตรงเนี้ยปกติผมจะใช้ค่าตัวเลข 5% ขึ้นไปถือว่าเป็นหุ้นถูก แต่ตัวนี้ไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องของ รายได้ลดลงนะครับกำไรลดลงอย่างนี้นะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีไม่โตอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วเฉลี่ยถึงจะ 5% ก็เป็นหุ้นแพงอยู่ดีนะครับ Price to book value นะครับมูลค่า นะครับเมื่อเทียบมูลค่าทางบัญชีเมื่อเทียบกับราคาที่จ่ายซื้อหุ้นตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ก็เกินเกณฑ์ของคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับ อันนี้ก็จึงทำให้เราทราบว่าแพงนะครับแพง สรุปนะครับหุ้นตัวนี้ณเวลาตอนนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวย ไม่เหมาะสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุก ไม่เหมาะนะครับทั้ง2พอร์ตเลยนะครับสำหรับการที่จะปั้นพอร์ตหรือต้องการผลตอบแทน 30-50% ต่อปีสำหรับพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุก ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับแต่ถ้ามองจากตรงเนี้ยนะครับเหมาะสำหรับเก็งกำไรนะครับณตอนนี้นะครับหุ้นตัวเนี้ยโอสถสภาเนี่ยเหมาะสำหรับเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเชิงรุกได้หรือไม่นะครับก็รอดูผลประกอบการที่จะถึงเนี้ยนะครับไม่เหมาะอยู่ดีนะครับถึงผลประกอบการนะครับกำไรจะออกมา50สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับถึงจ่ายปันผลทั้งหมดเลย50สตางค์ต่อหุ้นณราคาปัจจุบัน18บาท90หรือ17บาท18บาทเนี่ย พอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนอยู่ดีนะครับในสมาชิกที่ปรึกษาไม่น่าสนใจนะครับสรุปฟันธงก็คือเหลือแค่พอร์ตเก็งกำไรเท่านั้นนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ถ้าจะน่าสนใจก็เมื่อราคาลงไปแตะ10 บาทนะครับค่อยมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์นะครับขอให้ได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆนะครับสบายๆสวัสดีครับ